ในในเรื่องของทองคำที่ที่หันเราไปสอบถามท่านบิ๊กโจ๊กที่กรรมาธิการนะคะคนก็มองว่าอันนี้พยายามจะฟอกให้กับท่านบิ๊กโจ๊ก
ไม่ใช่ คือคุณสนธิลิ้มทองกุลน่ะ เป็นคนเรียกร้องนะ แล้วก็ เรียกร้องให้ผมตรวจสอบพอผมตรวจสอบให้แล้ว ก็บอกว่าจะมาเอาบิ๊กโจ๊กมาฟอกขาวในกรรมาธิการ จะให้ เนี่ยไอ้กรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยมาฟอกขาวบิ๊กโจ๊กไม่ใช่นะ คือเมื่อคุณเรียกร้องมา เราก็มีความเป็นกลางเราก็ถามตรงๆบิ๊กโจ๊กไปชี้แจงต่อสื่อมวลชนหลายช่องแล้ว นะครับ ประชาชนเนี่ย ก็ต้องพิจารณาเองว่าสิ่งที่พี่โจ๊กพูดเนี่ยเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงแต่สิ่งที่แน่ๆคือ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คดีนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มันเป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินกับเรื่องของร่ำรวยผิดปกติที่ปปช ดังนั้นคนที่จะตอบได้ดีก็คือปปช แต่บังเอิญเมื่อวานปปชก็หนีไม่มานะเพราะถ้ามาผมก็ต้องถามเขาอยู่แล้วแต่ทางปปงแจ้งแล้วว่าเรื่องทองคำเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของ คดีที่ไม่ได้เกิดจากคดีมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินเพราะว่าไม่ได้เกิดจากคดีมินนี่หรือไม่ได้เกิดจากคดี บี เอ็น เค Master เป็นเรื่องของการที่มีการซื้อขายทองตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หกสิบสอง มั้งนะครับแต่คดีของมินนี่เนี่ยมันเกิดปี หกห้าหกหก มันห่างกัน สองสาม ปีอ่ะดังนั้นมันมันจึงไม่เกี่ยวกันจึงไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของปปง ส่วนเรื่องของปืนเนี่ย ปืนก็เช่นเดียวกัน มันไม่ใช่คดีมูลฐานความผิด มันเป็นเรื่องของปปชเช่นเดียวกัน